ขึ้นของครับผมเตรียมขึ้นของชุดนี้4ตัวนะครับผมส่งที่สระบุรีหนองแคนะครับผมตัวนี้เป็นทรงไลเล่สีทองชิ่งเหล็กแยกประกอบอันนี้อีกคันหนึ่งคันนี้ใส่2ชุดแล้วก็พนัง แล้วก็ชุดนี้ลูกค้าเพิ่มออปชั่นเป็นโคมไฟ LED ลูก 1G ด้วยนะครับผมนี่มา เรียบร้อย1คันอันนี้ขาของเรา อันนี้ก็ไป3คันนะครับผม เตรียมของขึ้นไว้คืนนี้เดี๋ยวเดินทางพรุ่งนี้เช้าวันที่4วันนี้4วันพฤหัสนะครับนี่ขาทรงไลเล่ดูสีเขาดูใกล้ๆมืดยังสว่างใช่ไหมนี่ขนาดมืดยังเงาให้ดู ขาทั้งหมด32ขาตัวนี้ก็ใส่หินด้วยชุดหนึ่ง ชุดหนึ่งส่วนอันนี้ คุณปู่ของเรา ใส่หินชุดหนึ่งนี่แล้วก็ใส่ชิ่งเหล็กนะครับผมนี่ชิ่งเหล็กทั้งหมด4ชุดนะครับชิ่งเหล็กแยกประกอบของเรา เรียบร้อยอากาศเริ่มชื้นแล้วเดี๋ยวต้องเจาะข้างใน นะเดี๋ยวต้องเจาะข้างใน อ่ะแผ่นรอบๆ เตรียมของคืนนี้พรุ่งนี้เราออกเดินทางเช้านะครับผมเพราะว่าจะติดตั้งให้เสร็จวันเดียวเลย เพราะเดี๋ยววันเสาร์อาทิตย์ทางทีมงานเราจะมีเดินทางไปอุบลนะครับผม ถ้าไปอุดรอุบลแล้วก็ยโสธรนะครับท่านใดที่จะซ่อมโต๊ะหรือว่าจะขายโต๊ะหรือจะไงก็ติดต่อมานะครับผมโอเคนะครับฝากด้วยนะครับผมช่างขวัญ JST SNOOKER ครับจะซื้อจะซ่อมจะขายก็ติดต่อมาครับผมสวัสดีครับ